โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ Leaf นะ เกมก็เป็นเกม Gateway เล่นง่ายๆนะครับ ก็เล่นกับครอบครัวก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาให้น้องบีช่วยสอนนะครับ ผมก็สอนเองแหละ น้องบีช่วยหยิบของอ่ะ โอเคธีมเกมนี้เราจะเป็นภูตครับ ภูตประจำป่า แล้วก็ปกปักรักษาใช้คำเท่ไหม แล้วก็มาถึงเนี่ยเราก็จะวาง บอร์ดนะครับ จริงๆเราวางติดกันก็ได้นะ แต่ว่าผมแยกไว้แล้ววาง ไอ้ต้นไม้ที่เล่นตรงกลางนะครับ ใบไม้ตรงกลาง มันจะมีบอร์ดตรงนี้บอร์ด ของสัตว์นะครับ สัตว์น้อยใหญ่ ก็มาวางไว้ตรงนี้ วางโทเค็นพระอาทิตย์ไว้นะครับ การ์ด <coughs> สัตว์มาไว้ใกล้ๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นต้นไม้ เราก็จะมีตัว squirrel ที่เป็นสีของเรานะครับ อย่างเงี้ยเล่น 2 คนก็เอามาแค่ 2 อันนะ เขาจะแข่งกันปีนต้นไม้ด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ใบไม้นะครับ มีทั้งหมด 6 ชนิด นะ แล้วก็วางคว่ำไว้นะครับ ไอใบที่มีสัญลักษณ์อย่างเงี้ย จะเป็นใบที่อยู่ใบแรกนะครับ วางไว้ข้างบนสุดที่เหลือก็ shuffle ลงไปข้างล่างนะครับ วางคว่ำไว้นะ แล้วแต่ละคนก็จะได้กล่องนี้ กล่องเห็ดนะครับ คือเกมเนี้ย มันจะเป็นการต่อใบไม้ครับ แล้วพอต่อใบไม้เสร็จมันจะได้เอฟเฟกต์ต่อมา เช่นแบบว่าได้วางเห็ด ได้เก็บสัตว์ ได้ปีนต้นไม้ ได้ใบไม้เพิ่มอะไรเงี้ย มันจะมีเอฟเฟกต์หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ เป้าหมายของเกมก็คือทำคะแนนให้ได้เยอะที่สุด ใครคะแนนเยอะสุดเป็นผู้ชนะนะ ไอตัวนี้เป็น first player token นะครับ ถ้าใครซื้อเกมที่เป็น Deluxe Edition เนี่ย มันจะเป็นโทเค็นไม้ใหญ่ ๆ เลยนะ ไอตัวนี้มันคือ porcupine หรือว่า hedgehog ก็ไม่รู้ นี่นะ เกมให้ดูกล่องก่อน กล่องมันก็จะมีตัว organize น่ารักมากนะครับ กล่องในกล่องอีกทีนึง คือมันมีกล่องในกล่องแล้วก็กล่องในกล่องในกล่องอีกทีนึง <laughs> คือกล่อง ception มากเนี่ย กล่องในกล่องในกล่อง
เขาได้กล่อง
แล้วก็แต่ละหยิบออกมาได้ไง
เอากล่องแดง
จะเปลี่ยนสีเอาเปลี่ยนสีให้หน่อยเอ้ยอยู่หยิบเลย
สเกโร่หนูเป็นสีแดง
ทีนี้ เราก็จะมีตัว ไอ้นี่นะครับ เป็นเหมือนกับ Player Aid ของเราเนี่ย มันเอาไว้ใช้แหละ เป็น Player Board นั่นแหละ เพราะว่ามันมี Winter Den ตรงนี้ด้วยนะครับ เกมนี้เล่นง่ายมากเลย มาถึงเราจะจั่ว เราจะได้การ์ดคนละ2ใบใช่ไหมครับ แล้ว First Player คือคนที่ไปเดินป่ามาครั้งล่าสุดก็คือผมเอง ผมเพิ่งไปเข้าป่ามา ก็เริ่มเล่นเลย ตาแรกเนี่ย เราก็แค่วางเลือกเลยครับว่าเราจะวางใบไม้ใบไหน อย่างเช่น ถ้าผมวางใบไม้ใบ Trident Maple ใบนี้นะ เราก็หยิบมานะครับ ดูรูปด้วยว่ามันตรงกันไหมอันนี้นะ อันนี้หงายเลยครับ ปั๊บ แล้วก็วาง บีช่วยพี่หน่อย วางตรงไหนดีที่มันจะได้คูณเยอะสุด
อันนี้ต้องติดกันใช่ปะ
มันน่าจะได้แค่2นะไอ้เอาโทษที โทษที ไอ้2ใบเนี้ยเป็นใบเริ่มต้นนะครับ ลืมบอกไป ที่เรา set up เนี่ย ใบเริ่มต้นจะเป็นกลมๆอย่างนี้นะ มีสัญลักษณ์นี้ เอามา set up ตรงกลางนะครับ ดูตามใน rulebook ก็ได้ แล้วก็วางเลย สมมุติผมวางไม่ต้องคิดมากกันวางงี้ วางงี้ปุ๊บ ทุกครั้งที่ด้านมันแตะกันนะครับ ดูตรงทิปของมันนะ เนี่ย คือแฉกเนี้ยแตะกับแฉกนี้แล้วก็ทุกแฉกและก้านมันได้หมดเลยนะครับ อย่างเงี้ยแฉกแตะแฉกแล้วก็แฉกนี้มาแตะกับก้านนี้นะครับ ผมจะได้รางวัลเนี่ยตามอันที่ ผมวางโดน อันที่เพิ่งวางไปเนี่ยจะไม่นับนะครับ มันจะได้รางวัลจาก2อันที่ผมวางโดน ผมวางโดนใบไม้1ครั้ง ผมได้จั่วใบไม้เพิ่มอีก1ใบ ก็จั่วใบไม้เพิ่มมานะครับ อันนี้เล่นเล่นไปเสร็จแล้วเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้ผมวางโดนสัตว์ใช่ไหม ผมก็ได้หยิบการ์ดสัตว์1ใบนะครับ พยายามหยิบการ์ดที่ ให้ acorn ก็คือ acorn 1อันคือ1คะแนน หรือเป็นการ์ดที่มีดูเหมือนมีหลาย ๆ ใบติดกันเงี้ย ผมหยิบใบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวอธิบายทีนึงนะ ได้น้องนกมา1ตัวนะครับ มาวางไว้ข้างหน้าตัวเอง พอจบรอบปุ๊บ ถึงจะค่อยเติมตรงนี้นะ บางทีเราจะได้หยิบสัตว์ทีนึง2ใบ3ใบอย่างเงี้ย เราจะไม่ได้หยิบปุ๊บแล้วเติมเลยนะ เราจะ refill หลังจากที่เราเล่นเสร็จเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมหยิบ1แล้วก็มาเติม จบตาผมแล้ว ตาต่อไปก็ B เล่น B ก็จะต้องเลือก ไม่อันนี้อยู่ที่พี่
อ๋อ
B ก็จะต้องเลือก ว่า เอาไงต่อ
ก็มีแค่เนี้ย มีแค่ใบเนี่ย
อือฮึ มีแค่กิงโกะ
อืม
ซึ่งกิงโกะก็ดูว่ามันจะต่อตรงนี้ได้ไหมตรงนี้เชื่อม3ได้ปะเออตรงนี้ก็ได้
อืม
พอเชื่อมปุ๊บ <coughs> เขาก็จะได้ อย่างเงี้ย ถ้าเราสังเกตนะครับเขาจะแตะ ตรงนี้ก็แตะตรงนี้ ตรงนี้ก็แตะตรงนี้แถมตรงนี้แตะตรงระหว่างกลางเลยแปลว่าเขาจะได้ของรางวัลคือได้ใบไม้2ใบและได้สัตว์ได้จั่วสัตว์2ที เขาได้จั่วเนี่ยจั่วใบไม้2แล้วก็จั่วสัตว์จากตรงกลาง2ที แต่ไม่ใช่แบบจั่ว1แล้วเติมนะมันต้องหยิบ2ทีให้มันจบไปใน turn เดียว
อืม
เราก็จะเล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็จะเป็นการวางวางวางแล้วก็เอาของรางวัลนะ แล้วเกมจะจบเนี่ยมีอยู่2แบบ คือ เข้า winter นะ สัตว์จำศีลแบบเข้า winter นะครับ ก็เกมจะบังคับจบ แล้วก็ทุกคนจะได้เล่นจนกว่าจะได้รอบเท่ากัน และ ใบไม้หมดกอง3กอง เวลาหมดกองเนี่ยมันจะเขียนว่ามันจะเป็นรูป winter เห็นไหม เท่ากับว่าจบ3กองคือ3 winter ก็จะเข้า winter งงไหม3 snowflake เนี่ยจะเข้า winter ประมาณนี้แล้วกัน โอเค มาดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าว่าแต่ละใบไม้ที่เราเล่นไปเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง เมื่อกี้ที่เราเห็นไปก็คือ ใบไม้ ใบไม้ก็คือจั่วใบไม้ไม่มีอะไรมาก สัตว์ก็คือจั่วสัตว์นะครับ แล้วก็ <coughs> ผมอธิบายเรื่องสัตว์เลยแล้วกัน สัตว์เนี่ยเวลาเราเก็บที่ผมบอกว่าพยายามจะเก็บชนิดเดียวกันใช่ไหมสมมุติว่าผมเล่นมาแล้วผมเก็บไอเนี้ยได้3ใบ แล้วก็เก็บเม่นได้ตัวหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่มีการ trigger จบอย่างเงี้ย จบข้าม frost มาเนี่ย เราจะได้เอาสัตว์เราอะครับ เข้ามาในรังใน Winter Den เมื่อมันข้ามนะ ทุกคนจะได้ทำพร้อมกัน แล้วเราจะได้เลือกได้แค่1ชนิดนะครับ กี่ใบก็ได้ ก็คือทั้งหมดที่มีอะสมมติผมเลือกนกใช่ไหมมันจะมี 3 ใบพอดี ผมจะลาก 3 ใบเนี้ย มาไว้ข้างใน Winter Den นะครับเท่ากับว่าเป็นการจบ action เก็บสัตว์แล้ว น้องเม่นเนี่ยก็รอไปรอบหน้าค่อยเอากลับมานะครับ ก็ยิ่งเก็บเยอะยิ่งได้คะแนนเยอะตอนจบเกมนะครับในแต่ละตัวนะ นี่คือสัตว์นะครับ แล้วก็ต่อไปคือต้นไม้ ต้นไม้อย่างเงี้ยสมมุติว่าตาต่อไปมีคนวางอย่างนี้ วางอย่างนี้แล้วกัน วางไปก่อน อย่างเงี้ยเท่ากับว่าเขาจะได้ต้นไม้หนึ่งทีใช่ไหมสมมุติว่ายูเป็นคนวางแล้วกัน ยูสีอะไรนะอย่างนี้ ก็จะได้ขึ้นมานะครับ ทุกครั้งที่ขึ้นเนี่ยก็จะได้ของรางวัลสมมุติขึ้นมาทีเดียวใช่ไหมไอ้ตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะขึ้นมาทีเดียวตรงนี้ เขาจะได้รางวัลเป็น Sun Token ก็ไอ้ Sun Token นี้ไว้ทำอะไร เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เขาเก็บได้ครบ 3 อันนะ แล้วเวลาเล่นรอบปกติเนี่ยเขาจะได้ free action โดยการ จ่าย3 Sun Token เมื่อไหร่ก็ตามที่จ่าย3 Sun Token ออกไปเนี่ย เขาจะได้ขยับไอ้ตัวนี้ครับ ตัวเนี่ยมันเป็นตัวของ round marker ตรงเนี้ย ขยับปุ๊บ แล้วเขาจะได้คะแนนตามนี้ก็คือจะได้ 6 คะแนน แล้วถ้าคนต่อไปขยับอีกก็ได้ 6 คะแนน คนต่อไปขยับอีกได้ 5 คะแนน 5 คะแนน 4 คะแนน มันจะขยับไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ trigger ให้เราสามารถเก็บสัตว์เข้ารังได้ นะครับ ถ้าเกิดเล่นไปแล้วไม่มีใครขยับพระอาทิตย์เลยอ่ะ สัตว์ก็จะไม่ได้เข้ารังสักที นะครับ ทีนี้ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นพระอาทิตย์เนี่ยอันนี้ง่าย คือแค่เรามาแตะมันนะครับ แตะโดนมันอย่างเงี้ย ยังไงดี แตะยากเลย เอา อย่างนี้แล้วกัน สมมุติแตะอย่างนี้ แตะโดนมัน สองฝั่งนะครับ แตะปั๊บ อย่างเงี้ยถือว่าโดนนะ เท่ากับว่าผมจะได้พระอาทิตย์ได้โทเค็นพระอาทิตย์2อัน นี่พระอาทิตย์โทเค็นพระอาทิตย์2อัน แล้วก็ไอเนี้ยก็เอาไว้ใช้ในการ ขยับ ฤดูนะครับ ตามที่บอกไป แล้วก็อันต่อไปจะเป็นเห็ดนะครับ เห็ดเนี่ยสมมุติผมวางเห็ดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เวลาวางเห็ดไปมันยังไม่ได้อะไรนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เรา เชื่อมกับเห็ด สมมุติว่าอย่างเงี้ยนะ เชื่อมกับเห็ด เชื่อมยากจังวะอย่างนี้แล้วกัน สมมติวางอย่างนี้นะเท่ากับว่าจะได้จั่วสัตว์2ใบนะครับ ก็ตามที่บอกไปจั่วสัตว์เพิ่มนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยมันจะได้วางเห็ด การวางเห็ดในเกมนี้นะครับ ก็เราก็จะเอาเห็ดจากในกล่องของเรา ตรงนี้นะ สีของผมเห็ดมันจะมี2ด้านนะครับ จะเป็น baby mushroom กับ adult mushroom ซึ่งเวลาเราวางเนี่ย เราจะเริ่มวางจากด้าน baby ก่อน เวลาวางเราวางที่ใบไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องวางใบที่เป็นรูปเห็ดนะ ไม่ต้องวางใบที่เราแตะด้วย คือเราวางตรงไหนก็ได้เลย สมมติผมอยากวางตรงนี้แล้วกัน วางเสร็จ มันได้ action เดียวใช่ไหมเพราะมันแตะทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแตะโดน2ทีสมมติว่าคุณแตะด้านเห็ดโดน2ทีอย่างเงี้ยคุณจะวางเห็ด1ทีแล้วก็ flip มันเป็นอีกด้านหนึ่งเลยก็ได้นะเพราะมันเป็น2 action เห็ดนะครับหรือคุณจะวางสมมติว่าคุณได้2 action เห็ดนะวาง1กับวางอันเล็กอีก1ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะวางได้หลายแบบแต่ว่าข้อที่ต้องระวังก็คือว่า ห้ามวางสีเดียวกันบนใบไม้เดียวกันอย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็เพื่อนที่เป็นคนละสีกันอะวางทับด้วยกันได้นะครับ ข้อดีของการวางเห็ดอันเล็กนะคืออันใหญ่อะข้อดีก็คือว่ามันได้1คะแนนอยู่แล้วใช่ไหมส่วนการวางเห็ดอันเล็กข้อดีก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางเห็ดไว้แล้วสมมติอันนี้เป็นตาเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนวาง ใบไม้ปุ๊บ สมมติว่าไม้ตรงนี้ แล้วมันมาเชื่อมกับ เห็ดของผมพอดีใช่ไหมเขาจะได้เดี๋ยวเขาได้ของรางวัลก่อนเวลาเขาวางตรงนี้เขาจะได้1ใบไม้2สัตว์ แล้วก็1ใบไม้อีกทีหนึ่งนะครับรวมเป็น2ใบไม้2สัตว์เขาก็จะหยิบของรางวัลไปแต่ผมเนี่ย จะได้รางวัลด้วยนะครับเอาอย่างนี้เชื่อม2อันเลย คือผมจะได้รางวัลจากเห็ดเพราะว่าเห็ด1อันที่โดน activate เนี่ย จะได้ Sun Token 1อันครับแล้วก็หยิบ Sun Token มาเลย อย่างนี้ผมจะหยิบได้2อันเพราะว่าผมมีเห็ด2อันพอดี ไว้ที่ข้างหน้าเรานะครับแล้วเดี๋ยวพอถึงตาผมเนี่ยผมจะสามารถจ่าย3 Sun Token เพื่อ ขยับไอ้ตรง round marker ตรงนี้ได้นะครับเป็นคะแนนเพิ่มไปอีก นะแล้วก็อันนี้คือตัวของเห็ดนะ เห็ด เนี่ยเวลามันนับคะแนนเราต้องพยายามวางให้มันเป็นกลุ่มนะครับเดี๋ยวตอนจบจะอธิบายเรื่องการนับคะแนนอีกทีหนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เอ๊ขาดอะไรก็เนี่ยน่าจะครบแล้วแล้วก็ต้นไม้ เห็ดนะครับครบแล้วมีวิธีที่สามารถ activate ของได้ประมาณนี้นะครับเราก็จะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับวาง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 ไปแล้วบางทีมันก็จะแบบ ถ้าเราจะต่ออลังการก็คือบางทีมันมี3อันต่ออย่างนี้เรามาเชื่อมอย่างนี้ปุ๊บเราจะ activate ทีนึงหลายอันเลย นะครับอยู่ที่การวาง ใบไม้ของคุณว่าวางได้ฉลาดแค่ไหนนะแล้วทีนี้นะครับข้อ ระวังอีกอันนึงนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นใบไม้เนี่ยเล่นไปจนหมดนะครับจนเราไม่มีการ์ดในมือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะโดนหัก3คะแนนเราจะต้องเอาโทเค็น หักคะแนนมาไว้ที่ตัวเรา นี่คือโทเค็นหักคะแนนนะครับโดนลบ3คะแนน เมื่อเราไม่มีโทเค็นใบเมื่อเราไม่มีการ์ดใบไม้เราก็เล่นต่อไม่ได้ใช่ไหมเราจะโดนหัก3คะแนน แล้วเราก็จะได้จั่ว การ์ดใบไม้2ใบขึ้นมือนะครับ ก็เพราะนั้นว่าเวลาเล่นก็ระวังไว้อย่าให้การ์ดใบไม้หมดมือนะครับ เมื่อเราเล่นจบใช่ไหมเราก็จะมา นับคะแนนนะครับมันจะมีการ trigger ที่บอกไปว่าอันนี้ ใบไม้หมด3ชนิด หรือไม่ก็มีคนขยับอันเนี้ย1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับทั้งหมด เมื่อจบทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนจะได้เล่นจนรอบเท่ากันแล้วทุกคนจะได้เก็บสัตว์ด้วยเพราะนั้นแปลว่าทุกคนเนี่ยจะได้เก็บสัตว์อย่างน้อย3ครั้งนะ1 2 3นะครับแต่บางที เกมก็เป็นไปได้ว่าบางทีเนี่ยคุณไม่ได้ขยับ พระอาทิตย์เลยบางทีคุณขยับมาแค่ถึงตรงกลางเนี้ยแต่ว่าคุณวางใบไม้จนหมดกองแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะข้ามมาตรงนี้เลย แล้วพอข้ามมาตรงนี้ปุ๊บจะได้เก็บสัตว์อีกหนึ่งทีแปลว่าคุณอาจจะได้เก็บสัตว์แค่ทั้งเกมอาจจะได้เก็บสัตว์แค่2ทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายสัตว์ก็ต้องระวังไว้ สายสัตว์ก็จะต้องพยายาม ขยับพระอาทิตย์บ่อยๆ จะได้เก็บสัตว์เข้ามาในรังนะครับ จะได้เก็บสัตว์ได้หลาย ๆ ตัว เดี๋ยวผมขออธิบายตัวของ Action Play Leaf นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะทำ Leaf Boost ด้วยเนี่ย ก็คือเราสามารถทิ้งใบไม้ เวลาสมมติผมจะเล่น Silver Maple ใช่ไหมผมสามารถจ่ายอีกหนึ่งใบได้ เพื่อจะได้เล่นใบนี้พร้อมกับเล่น Baby Mushroom ลงบนตัวนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ยใบที่ผมเพิ่งเล่นใช่ไหมวางปั๊บก็เอาของรางวัลแล้วก็วางเห็ดลงไปใบที่ผมเล่นเลยเงี้ยจะต่างกันนะ คือถ้าเราเป็น Leaf Boost เนี่ย มันจะต้องวางเห็ดลงบนใบที่เราเพิ่งเล่นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น action เห็ดเนี่ย เราก็ไปโตเห็ดหรือว่าไปวางเห็ดตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้เป็น ข้อแตกต่างกันของ Leaf Boost นี่เดี๋ยวผมมา sample วิธีการ นับคะแนนให้นะครับ ถ้าเกิดเล่นจบแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ จะได้คะแนนประมาณไหนนะครับ ก็ สองคนนะ อันดับแรกเนี่ยก็ดูก่อนว่าใครอยู่บนต้นไม้สูงที่สุดนะครับ จะได้ 6 คะแนน ที่ 2 ได้ 3 คะแนนเนี่ย ก็ดูเลยนะ สี อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะ สี
สีแดง
แดงกับสีเหลืองใช่ไหมเหลืองเนี่ยสูงกว่านะครับ ก็ได้ 6 สีแดงก็ได้แค่ 3 คะแนนนะ แล้วมันจะไม่มีการได้ คะแนนเท่ากัน เพราะว่าแต่ละช่องอ่ะมันจะเหลื่อมๆกันขึ้นไปเห็นไหม แล้ว ทุกครั้งที่มันขึ้นต้นไม้อ่ะ ถ้าเกิดมันไปตกช่องเดียวกันมันจะกระโดดข้ามหัวกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องมาดูว่าไม่ต้องมี tiebreaker นะMushrooms ดูว่าใครมีเห็ดเยอะที่สุดนะครับ ตรงนี้นะล็อกนี้ ซึ่งเห็ดเนี่ยมันจะนับเป็นกรุ๊ป แปลว่า อย่างเงี้ยสีแดงเนี่ยเขามีเห็ดทั้งหมด 4 อันเห็นไหมมันดูเหมือนเป็นกรุ๊ปเดียว แต่ว่าสีอะไรอยู่เป็นสีอะไร
สีแดงเหรอ หนูเป็นสีแดงแต่ทำไมเห็นเป็นสีเขียวอะ
เออนั่นแหละ สีเนี้ย สีเนี้ยไอเห็ดเนี้ย ซึ่งเห็นป่ะว่าเขามี 4 อัน ซึ่งจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นกรุ๊ปเดียวใช่ไหมแต่ว่ามันนับเป็น2กรุ๊ปเพราะว่าไอเห็ดตัวเนี้ยมันเป็นเห็ดเล็ก มันยังไม่ใช่เห็ดโต เห็ดโตจะมีแค่ 2 กับ 1 เพราะนั้นเนี่ยเวลานับคะแนนมันจะแบ่งเป็น2กรุ๊ปก็คือกรุ๊ปเนี้ย2อันได้ 3 แล้วก็กรุ๊ปไอเนี้ย1อันได้ 1 รวมกันเป็นทั้งหมด 4 คะแนน จากที่ถ้าเกิดว่าเขาได้ 4 อันติดนะแบบอันใหญ่หมดอ่ะมันจะได้ทั้งหมด 4 อันติดคือ 9 คะแนน นะจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สีของผม 2 อันเนี้ยเป็นอันใหญ่ 2 อันเนี้ยเล็กอันเล็กไม่นับ นับแค่อันใหญ่ 2 อัน 2 อันก็จะได้ 3 คะแนน ก็เอาไอ คะแนน acorn มารวมกัน แล้วก็ Winter Den ก็จะดูว่า สัตว์ที่อยู่ใน den ของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิด แล้วแต่ละชนิดมีกี่ตัว ก็อย่างเงี้ย มี 4 ตัวใช่ไหม4ตัวก็ได้เป็น6บวก1เป็น 7 3 ตัวเป็น 6 3 ตัวเป็น 6 ก็เป็น7บวก6บวก6เป็น 19 นะครับ อย่างของบีเนี่ยก็ได้เป็น 3 3 3 ก็เป็น 6 6 6 เป็น 18 เลย แล้วก็พวก Sun Token กับ Leaf Cards นะ ทุกๆ 2 อันนับเป็น 1 คะแนนก็คือนับรวมกันไปเลยอย่างเงี้ยผมไม่มี Sun Token เหลือแล้ว ผมเหลือแต่ใบไม้ใช่ไหม2 4 6 7 ก็ราวดาวก็เป็น 3 คะแนนตอนนี้ได้อีก 3 คะแนน ของบีเนี่ย
สาม
มี 3 อัน แล้วก็สมมติ
สามโทเค็น
มันมี Sun Token 2 อัน มันจะรวมเป็นทั้งหมด
ห้า
5 ซึ่งก็จะได้เป็น 2 คะแนน นะสุดท้ายแล้วก็เอา acorn ที่อยู่ข้างหน้าเราทั้งหมดที่เราเก็บมาระหว่างเกม แล้วก็ ที่เนี่ย end game scoring เนี่ยเอามาบวกกัน ใครได้คะแนนเยอะสุดก็เป็นผู้ชนะนะครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ